ผมนาย Ratchapol yata ครับ วันนี้จะมาต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบสองทางด้วยวาล์วควบคุมแบบลูกกลิ้งครับ
เดอะบอยตัวไหน เก่งนะ
ชื่อบอกเลย ชื่อช่าง นายสามารถชื่อ มีชื่ออะไร
ชื่ออะไร บอกไป บอกไป ข้างๆ กัน ข้างๆ กัน บอกข้าง ซ้อนไหน ตี้หาแหลกหั้นกะ
ซ้อนเทิงมัน ซ้อนเทิงนี้ ผมคิดว่าเปิ้นหยัง ถ้าเปิ้นว่านี่ก็เลยนี่ยอมรับ
บ่ใจ้เป๋นหยัง บ่ใจ้เป๋นหยัง ฮ้องบ่ได้ปะ ได้ยินเสียงซื่อบ่ได้ ตะลุ่มก็ กดสองอัน สลับอันนี้
มันต้องลองต่อก่อน มันต่อจะได้ แล้วคิดก็ไปต่อของแกเนาะ ไปว่ามา เออ เออ อา เออ อา นะ